อาร์เน่อกุนซือทีมลิเวอร์พูลออกมาให้ความเห็นถึงเกมแดงเดือดที่หงส์แดงเปิดบ้านเสมอกับปีศาจแดงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยชี้ว่ารูเบนอโมริมนั้นเลือกที่จะเล่นเกมรับเป็นหลักพร้อมปกป้องเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่มีฟอร์มย่ำแย่ อาร์เน่อครับแสดงความเห็นหลังเกมแดงเดือด แม้ว่าก่อนเกมเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะอยู่ในช่วงฟอร์มตกจากการพ่ายแพ้สามนัดรวดในพรีเมียร์ลีกโดยไม่สามารถยิงประตูได้เลย แต่ลูกทีมของรูเบนอโมริมกลับเล่นด้วยแท็กติกที่รัดกุมแมนยูเล่นเกมรับต่ำและตั้งรับแน่นมากครับมันทำให้เจาะเข้าไปลำบากอาร์เนอร์ก็ไม่ได้ตำหนิเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่เล่นเกมรับได้อย่างย่ำแย่อีกนัดหนึ่งมาดูบทสัมภาษณ์ของอาร์เนอร์ครับเทรนต์นั้นเล่นได้ดีเป็นส่วนใหญ่ให้กับสโมสรเพียงแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่เกมที่ดีของเขา แต่บางครั้งไลอันกาเฟนแบกก็ไม่ได้อยู่ใกล้กับเขามากพอในจังหวะเกมรับดังนั้นผมจึงต้องระวังตัวให้มากขึ้นสำหรับคุณภาพของดาโลและบรูโน่แฟร์นันด์เราเริ่มต้นเกมได้ดีเรามีโอกาสในเกมสามหนจากนั้นเราก็เจอกับความยากลำบากมันยากเมื่อคุณต้องเล่นกับทีมที่ตั้งรับต่ำโดยมีแค่ฮอยลุนกับดิยาโลเป็นตัวรุกมันไม่ง่ายเลยที่จะหาช่องมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากนั้นเราก็เป็นรองหนึ่งประตูต่อศูนย์และมันทำให้เราลำบากหนักขึ้นไปอีก ตรงจุดนี้ครับอาร์เน่ก็แสดงถึงความพึงพอใจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของลูกทีมครับที่สามารถพลิกสถานการณ์แซงนำได้สองประตูต่อหนึ่ง โดยออกมาปฏิเสธข้อสงสัยครับที่ว่าเขาเนี่ยประเมินความสามารถของแมนยูไนเต็ดต่ำเกินไปหรือเปล่า ไม่ผมไม่คิดอะไรแบบนั้นพวกเขาแค่บุกมาตั้งรับต่ำพวกเขามีคุณภาพทั้งขณะที่มีบอลและไม่มีบอลมันทำให้เรานั้นฝ่าเข้าไปได้ยากเกมเปิดมากขึ้นเมื่อพวกเขาเริ่มเล่นเกมรุกคุณสามารถเห็นได้ว่าพวกเขายอดเยี่ยมขนาดไหนเป็นเวลา เจ็ดสิบห้า นาทีที่โอนาน่านั้นเล่นบอลยาวรวมถึงลูกฟรีคิกทุกครั้งของพวกเขาพวกเขาโยนบอลยาวและในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายคุณเห็นได้ว่าหากพวกเขาเล่นบอลบนพื้นพวกเขายอดเยี่ยมขนาดไหนผู้คนลืมโอกาสทั้งหมดที่เรามีพวกเขามีโอกาสจะแจ้งจากแฮร์รี่แม็กควาย แต่เรามีโอกาสมากกว่าพวกเขาสุดท้ายแล้วเราเกือบแพ้จากโอกาสของแม็กควาย